สวัสดีค่ะ ไพ่ดอกไม้สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ได้ดอกผักบุ้งค่ะ ดอกไม้ที่คุณจะเห็นว่าเขาผลิบานเพียงชั่วครู่นะคะ เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็นะคะ ความงดงามนั้นก็หายไปในพริบตา เพราะนั้นจึงเปรียบไปถึงความไม่จีรังยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆ ตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องทำใจยอมรับนะคะว่าอาจจะไม่ได้จีรังยั่งยืนนะคะ ชีวิตก็ไม่ได้จีรังยั่งยืนนะ สิ่งต่างๆที่ไม่ได้คงอยู่ถาวรนะคะ ทีนี้นะคะ หากพูดถึงความรักความตั้งใจจริงนะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เขาก็มีความหมายที่ซ่อนอยู่ในลักษณะของความตั้งใจเพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ความยากลำบากข้อจำกัดต่างๆนะคะ จริงๆแล้วมีเหมือนมีตำนานนะคะ ประมาณว่าอันนี้คือเป็นตำนานจีนน่ะนะคะ ที่เขาพูดถึงคู่รักนะคะ คู่หนึ่งที่หลงรักกันนะคะ คลั่งรักกันอย่างมากค่ะ จนไม่เป็นอันจะทำอะไรค่ะ จนขาดความรับผิดชอบ จนไม่แยแสหรือไม่สนใจสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนพระเจ้านะคะ เขารู้สึกถึงความเหมือนการจัดการการปรับสมดุลได้ไม่ดีของคู่รักคู่นี้นะคะ ก็เลยรู้สึกโกรธนะคะ อยากที่จะทำโทษหรือให้บทเรียนโดยการที่เหมือนเป็นการสาปนะคะ แล้วก็ทำให้การพบปะของคู่รักคู่นี้ค่ะ เขาเหมือนประมาณว่าหนึ่ง หนึ่งวันนะคะ หนึ่งปีพบกันได้หนึ่งวันประมาณนี้ค่ะ ก็คือเหมือนทำให้เกิดอุปสรรค เหมือนจำกัดความสัมพันธ์ของคู่นี้ค่ะ ทำให้ไม่สามารถที่จะมาพบปะพบเจอ มีอุปสรรคมากมาย ทำให้ไม่สามารถมาแสดงความรักต่อกันได้เหมือนอย่างที่เคยประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงความหมายที่แฝงไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะ สำหรับคนที่เหมือนคู่รักที่อาจจะเจออุปสรรคแล้วต้องการที่จะไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ ต้องสร้างความพยายาม สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือสร้างสิ่งต่างๆที่มันเป็นความมั่นคงทางจิตใจอย่างมากเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นดอกผักบุ้งจึงมีความหมายที่แฝงไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่อาจไม่สมหวังนะคะ ไม่ยั่งยืนถาวร หรือความไม่สมหวังนั้นไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลยซะทีเดียวค่ะ แต่มันเป็นไปในลักษณะของการมีอุปสรรคเข้ามาทำให้เรารู้สึกท้อใจประมาณนี้ค่ะ เพราะนั้นจึงอาจจะต้องใช้ ความรักความตั้งใจจริงบางอย่างนะคะ เพื่อทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นให้มากกว่าเดิม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับดอกผักบุ้งค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะ